เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงเล่าขานท่านผู้ฟังครับเรื่องราวของการเยียวยากรณีอาการหลอดเลือดอุดตันนะครับหลังจากที่ได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปแล้วนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับทันตแพทย์อรรถพรลิ้มปัญญาเลิศ รองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.ในช่วงเล่าขานนะครับ ท่านผู้ฟังครับวันนี้รายการเล่าสู่กันฟังนะครับเราจะมอบแก้วน้ำสวยและก็ทันสมัยจากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยนะครับจำนวนสองรางวัลด้วยกันให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกด้วยการส่ง เอส เอ็ม เอส มาตอบคำถามกันนะครับที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า นะครับหรือว่าทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับ วันนี้สองท่านสองรางวัลเท่านั้นครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับทางรายการจะใช้ ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละหนึ่งท่านนะครับเพื่อมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านด้วยนะครับ มาถึงช่วงของกิจกรรมครับ ให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.นะครับ ได้รายงานความคืบหน้าในการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยถึงมีนบุรีหรือว่าสถานีสุวินทวงศ์นะครับซึ่งพบว่ามีความคืบหน้าของงานโยธาไปแล้ว ร้อยละ แปดสิบสองจุดห้าหก นะครับ แปดสิบสองจุดห้าหก ทวนอีกครั้งครับการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.นะครับได้รายงานความคืบหน้าในงานก่อสร้าง โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยถึงมีนบุรีหรือว่าสถานีสุวินทวงศ์นะครับซึ่งพบว่ามีความคืบหน้าของงานโยธาไปแล้ว ร้อยละ แปดสิบสองจุดห้าหก นะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามนะครับ ถามท่านผู้ฟังว่ารฟม.ได้รายงานความคืบหน้างานก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยถึงมีนบุรีหรือว่าสถานีสุวินทวงศ์นะครับซึ่งพบว่ามีความคืบหน้าด้านงานโยธาไปแล้วร้อยละเท่าไหร่นี่คือคำถามนะครับคืบหน้าไปแล้วร้อยละเท่าไหร่ส่งเป็นตัวเลขมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจ เล่าสู่กันฟังนะครับมาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับ ธนาคารออมสินนะครับขอแจ้งว่าลูกค้าที่ยังมีความจำเป็นนะครับจะต้องขอสินเชื่อ หากเลือกใช้บริการสินเชื่อจำนำท่านสามารถเลือกใช้บริการสินเชื่อจำนำทะเบียนรถจักรยานยนต์นะครับซึ่งปัจจุบันธนาคารออมสินได้ร่วมกับบริษัทเงินสดทันใจจำกัดนะครับลดอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อ จำนำทะเบียนรถจักรยานยนต์เหลือเพียงร้อยละ ศูนย์จุด สี่เก้า ต่อเดือนตลอดอายุสัญญาซึ่งเป็นอัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่าโครงการสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า ไม่มากนักนะครับผู้ที่สนใจก็สามารถติดต่อขอสินเชื่อนี้ได้ภายในวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะครับที่ธนาคารออมสิน ทุกสาขาจำนวน ห้าร้อยห้าสิบ สาขาด้วยกัน นอกจากนี้ครับธนาคารได้ปรับหลักเกณฑ์ของมาตรการสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า นะครับโดยให้ผู้ที่เปิดใช้แอปพลิเคชัน MyMo ก่อนวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามารถที่จะลงทะเบียนขอยื่นสินเชื่อได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับเพื่อขยายขอบเขตความช่วยเหลือครอบคลุมประชาชนที่ต้องการเข้าถึงสินเชื่อ ให้มากขึ้นด้วยนะครับ เรือโทกมลศักดิ์พรหมประยูรครับผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าการท่าเรือแห่งประเทศไทยได้ปรับอัตราค่าธรรมเนียมพิเศษการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงของการให้บริการตู้สินค้าและการให้บริการเรือลากจูงที่ท่าเรือกรุงเทพและท่าเรือแหลมฉบังนะครับโดยเริ่มมาตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาแล้วนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันดังนี้นะครับ อัตราค่าธรรมเนียมพิเศษการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงของการให้บริการตู้สินค้า ตู้ ที่มีขนาด ยี่สิบ ฟุตนะครับราคา สามสิบแปด บาทตู้ขนาด สี่สิบ ฟุต ราคา เจ็ดสิบหก บาทและมากกว่า สี่สิบ ฟุตราคา แปดสิบหก บาทส่วนตู้สินค้าเปล่า ขนาดตู้ ยี่สิบ ฟุตราคา ยี่สิบสาม บาทขนาด สี่สิบ ฟุต ราคา สี่สิบหก บาทและ มากกว่า สี่สิบ ฟุตราคา ห้าสิบสอง บาทนะครับสำหรับอัตราค่าธรรมเนียมพิเศษ การใช้น้ำมันเชื้อเพลิงการให้บริการเรือลากจูงที่ท่าเรือกรุงเทพนะครับเรือลากจูงตั้งแต่ สองพัน แรงม้าขึ้นไปราคา หนึ่งพันสองร้อยสอง บาทต่อชั่วโมงส่วนท่าเรือแหลมฉบังนะครับราคา หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า บาทต่อชั่วโมงซึ่งหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ที่แผนกวิเคราะห์ต้นทุนกองบัญชีงบประมาณ ฝ่ายการเงินและบัญชีหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง หก เก้า ห้า หก สอง ศูนย์ นะครับ ศูนย์ สอง สอง หก เก้า ห้า หก สอง ศูนย์ ครับ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟมนะครับได้รายงานความคืบหน้าในงานก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้า ในความรับผิดชอบของรฟมจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้นะครับ โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยถึงมีนบุรีหรือว่าสถานีสุวินทวงศ์นะครับความคืบหน้างานด้านโยธาคืบหน้าไปแล้วร้อยละ แปดสิบสองจุดห้าหก นะครับโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวถึงสำโรง ความคืบหน้างานโยธาคืบหน้าไปแล้วร้อยละ แปดสิบสี่จุดหนึ่งเก้า ความคืบหน้าของงานระบบรถไฟฟ้าร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดหกสอง และความคืบหน้าโดยรวมนะครับร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดหกศูนย์ โครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับช่วงแครายมีนบุรีความคืบหน้าของงานโยธาร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดสามเก้า ความคืบหน้างานระบบรถไฟฟ้า เจ็ดสิบสองจุดแปดหนึ่ง และความคืบหน้าโดยรวม เจ็ดสิบหกจุดห้าหนึ่ง นะครับเอาละครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเล่าขานครับ เรื่องของการ เยียวยากรณีอาการหลอดเลือดอุดตันนะครับซึ่งเป็นอาการใหม่ล่าสุดนะครับหลังจากที่ได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปแล้วพูดคุยกับ ทันตแพทย์อรรถพรลิ้มปัญญาเลิศรองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.ตอนนี้อยู่ในสายนะครับสวัสดีครับหมอครับ เอาเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ก็มีที่มาที่ไปเนื่องจากว่าทางบอร์ด หรือว่าคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับหรือว่าบอร์ดสปสช.มีการประชุมกันเมื่อวันที่เจ็ด มิถุนายนนะครับโดยมีนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับในฐานะประธานบอร์ด ของสปสช.เนี่ยทำหน้าที่เป็นประธานในที่ประชุมนะครับซึ่งที่ประชุมก็มีมติ เห็นชอบให้เพิ่มสิทธิประโยชน์การตรวจทางห้องปฏิบัติการหรือว่าแลบเพื่อวินิจฉัยหาสาเหตุการตรวจและรักษาภาวะเกล็ดเลือดต่ำที่มีอาการหลอดเลือดอุดตันนะครับภายหลังได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า หรือว่าที่เรียกกันว่าภาวะ วี ไอ ที ที นะครับ สำหรับภาวะนี้เนี่ยจะแสดงอาการหลังจากที่ได้รับวัคซีนไปแล้วประมาณ สี่ วันถึง สามสิบ วัน โดยอุบัติการของภาวะดังกล่าวจะอยู่ที่ หนึ่ง คนต่อ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ล้านของผู้ที่ได้รับวัคซีนไปแล้วนะครับนายอนุทินกล่าวว่า สภาวะ วี ไอ ที ที นี้นะครับจะมีอัตราการเกิดที่ต่ำมากแต่ว่าสปสช.ก็ต้องการที่จะขยายสิทธิประโยชน์ให้ครอบคลุมเพื่อให้เกิดความมั่นใจแก่ประชาชนทุกคนในการเข้ารับวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับว่าหากเกิดอาการไม่พึงประสงค์ขึ้นมาเนี่ยก็จะได้รับการดูแลทั้งกระบวนการด้วย หากผู้ที่ได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปแล้วนะครับเป็นระยะเวลา สี่ วันถึง สามสิบ วันเกิดมีอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรงแขนขาชาอ่อนแรงหน้าเบี้ยวปากเบี้ยวพูดไม่ชัดเกิดอาการชักตามัวเห็นภาพซ้อน เหนื่อยง่ายหายใจลำบากหรือว่าติดขัดนะครับหรือบางคนอาจจะมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกปวดท้องหรือว่าปวดหลังอย่างรุนแรงขาบวมแดงหรือซีด เย็นนะครับแนะนำให้เข้ารับการตรวจทางห้องปฏิบัติการเพื่อวินิจฉัยหาสาเหตุที่แท้จริงโดยสปสช.จะสนับสนุนค่าตรวจรวมทั้งค่ารักษาให้ด้วยนะครับ นายแพทย์จเด็จธรรมอัจฉอารีเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติกล่าวว่า สิทธิประโยชน์ใหม่นี้นะครับจะครอบคลุมการเบิกจ่ายสี่รายการด้วยกันก็คือหนึ่งการตรวจความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดแดงหรือว่า ซี บี ซี นะครับสองการตรวจวินิจฉัย Hyperin พี เอฟ โฟร์ Antibody นะครับเอ่อ อี แอล ไอ เอส เอ เอส เอ นะครับแล้วก็สามการตรวจวินิจฉัย เอช ไอ พี เอ แล้วก็สี่สุดท้ายครับยา Human Normal หรือ ไอ วี ไอ จี ซึ่งให้เบิกจ่ายตามระบบ วี เอ็ม ไอ โดยสปสช.คาดว่าจะใช้งบประมาณราวๆ เก้าล้านสองแสนแปดหมื่น บาทด้วยกันนะครับ สำหรับยา ไอ วี ไอ จี เป็นยาที่ใช้รักษาสภาวะ วี ไอ ที ที นั้นนะครับไม่ได้อยู่ในข้อบ่งใช้ในบัญชียาหลักแห่งชาติจึงต้องเบิกจ่ายผ่านโปรแกรมยาจอจานสอง ภายใต้เงื่อนไขการดำเนินการโครงการศึกษาและพัฒนาบริการโดยสปสช.กระทรวงสาธารณสุขสมาคมโลหิตวิทยาและคณะทำงาน เอ อี เอฟ ไอ นะครับซึ่งจะดำเนินการร่วมกันในประเด็นหลักๆสามประเด็นด้วยกันนะครับก็คือ หนึ่ง พัฒนาหน่วยตรวจให้ครอบคลุมทุกเขตสุขภาพของประเทศนะครับสองก็คือติดตามข้อมูลอุบัติการณ์การเกิด วี ไอ ที ที สาม ประเมินประสิทธิผลของยา ไอ วี ไอ ขออภัยครับ ไอ วี ไอ จี นะครับแล้วก็หลังจากที่ได้ดำเนินการครบระยะหนึ่งปีถึงสองปีแล้วให้มีการทบทวนสิทธิประโยชน์ในกรณีนี้อีกครั้งหนึ่งได้นะครับทีนี้ท่านผู้ฟังครับ น่าสนใจตรงที่ว่าอาการที่เกิดขึ้นเนี่ยเนื่องจากว่าบางครั้งอาจจะยังไม่เข้าข่าย ที่จะอยู่ในขอบเขตของการดูแลรักษาตรงนี้นะครับก็เลยทำให้เกิดประเด็นปัญหาปัญหาขึ้นมาทีละเรื่องถ้าสังเกตดูเนี่ยท่านผู้ฟังก็จะเริ่มมี การออกมาแถลงข่าว บ่อยๆเกี่ยวกับอาการที่ปรากฏขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็จะมีอาการนั้นอาการนี้ขึ้นมาซึ่งก็เป็นธรรมดาของการได้รับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เนื่องจากว่าเป็น เป็น เอ่อเขาเรียกอะไรนะฮะเป็นเป็นโรคอุบัติใหม่นะครับวัคซีนที่เกิดขึ้นมาเนี่ยก็เป็นวัคซีนตัวใหม่ ที่ยังไม่ได้รับการคือยังไม่มันไม่ยังไม่เสถียรพอนะครับไม่เหมือนวัคซีนตัวเก่าๆที่ผ่านมาแล้วสิบปียี่สิบปี บางตัวนี่สามสิบปีต้องยกเลิกไปก็มีเหมือนกันนะครับก็เลยทำให้ต้องมีการประชุมกันเพื่อจะพิจารณาให้สิทธิประโยชน์ตรงนี้กับ ผู้ที่อยู่ในระบบ หลักประกันสุขภาพแห่งชาติด้วยนะครับทีนี้ เรื่องของ เอ่อเจ้า โรค หลอดเลือดอุดตันเนี่ยท่านผู้ฟังครับก็น่าสนใจนะครับว่ามีที่มาที่ไป อย่างไรกันบ้างผมไปเปิดดูข้อมูลจากทางเว็บไซต์ เขาบอกว่าโรคหลอดเลือดอุดตันเนี่ยนะครับ มันจะมีอยู่หลายสาเหตุด้วยกัน คือจะเกิดจากการที่เลือดเนี่ยไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ไม่เพียงพอนะครับโดยเฉพาะที่สมองก็จะส่งผลให้สมอง ทำงานผิดปกติแล้วก็จะแสดงอาการต่างๆออกมานะครับอย่างเช่นอาการปวดหัวบ่อยๆ อาการมึนงงอาการเดินแล้วเซ มือเท้าชาแขนขาอ่อนแรงเหล่านี้เป็นต้นนะครับซึ่งเป็นสัญญาณเตือนอันตรายว่ามีความเสี่ยงต่อการที่จะเกิดเป็นอัมพฤกษ์ อัมพาตแล้วก็เป็นสาเหตุการเสียชีวิตและพิการอันดับต้นๆขึ้นมาก็ได้นะครับ อาการของหลอดเอ่อโรคหลอดเลือดสมองตีบตันเนี่ยท่านผู้ฟังครับก็จะมีอาการคือชา หรือว่าอ่อนแรงบริเวณใบหน้าตามร่างกายหรือว่าชามือเท้านะครับแขนขาอ่อนแรงปากเบี้ยวมุมปากตกน้ำลายไหลกลืนลำบากพูดจาไม่ชัดนะครับปวดศีรษะเวียนศีรษะบ้านหมุนทันทีทันใดตามัวมองเห็นภาพซ้อน หรือว่าเห็นครึ่งซีกตาบอดข้างเดียวอย่างฉับพลันเดินเซ หรือทรงตัวลำบากเป็นต้นนะครับซึ่ง ผู้ที่มีอาการเหล่านี้เนี่ยสำคัญที่สุดคือจะต้องอยู่อย่างค่อนข้างจะใกล้ชิด กับแพทย์จะเป็นการดีมากนะครับทีนี้คำว่าเส้นเลือดอุดตันเนี่ยท่านผู้ฟังครับ อาการของ หลอดเลือดดำอุดตันนี่เกิดจากลิ่มเลือดแข็งตัวในหลอดเลือดดำส่วนลึก ซึ่งมักจะพบมากในบริเวณขานะครับภาวะนี้ เป็นอันตรายได้ลิ่มเลือดในหลอดเลือดดำนี้สามารถหลุดไปยังบริเวณปอดทำให้เกิดภาวะลิ่มเลือดอุดกั้นในปอดซึ่งอันตรายถึงชีวิตนะครับทางกรมควบคุมโรคได้มีการประเมินว่ามีคนอเมริกันจำนวนทั้งหมดเนี่ย เก้าแสน คนด้วยกันได้รับการวินิจฉัย ว่าเป็นโรคลิ่มเลือดในหลอดเลือดดำและคน อเมริกันก็เสียชีวิตจากภาวะนี้มากถึง หนึ่งแสน คน ต่อปี เช่นกันนะครับ ทีนี้ อาการของ โรคลิ่มเลือด ในหลอดเลือดดำเนี่ยท่านฟังครับก็อาจจะ เริ่มจากการที่ไม่มีอาการอะไรปรากฏขึ้นมาเลยนะครับหรืออาจจะมีอาการปวดหรือบวมของ ขาขึ้นมาก็ได้เพราะฉะนั้นแนะนำให้ปรึกษาแพทย์ถ้าเกิดว่าคุณพบว่ามีอาการของลิ่มเลือด ในหลอดเลือดดำเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือว่าให้พบแพทย์ทันทีที่คุณมีอาการของลิ่มเลือดอุดตันที่ปอดนะครับ อาการของลิ่มเลือดอุดตันในปอดคืออะไรท่านผู้ฟังครับหนึ่งก็คือการหายใจไม่สะดวกเฉียบพลัน หรือไม่ทราบสาเหตุนะครับมีอาการแน่นหน้าอก เจ็บหน้าอกโดยที่อาการแย่ขึ้นเมื่อหายใจลึกหรือว่ามีอาการไอเกิดขึ้น สามคือเวียนศีรษะหน้ามืดนะครับสี่ชีพจรเต้นเร็วห้าอาการไอเป็นเลือด โดยประมาณแล้วเนี่ยร้อยละยี่สิบห้าของโรค ลิ่มเลือดอุดตันในปอดนะครับพบว่าจะมีการเสียชีวิตเฉียบพลันก่อนที่จะได้รับการวินิจฉัยด้วยซ้ำไปนะครับ แพทย์อาจจะให้คำแนะนำในการตรวจเพิ่มเติมดังนี้นะครับก็คือการตรวจอัลตราซาวด์ หลอดเลือดดำเพื่อตรวจหาลิ่มเลือด การเจาะเลือดเพื่อตรวจ ค่า ดีดาเมอร์นะครับซึ่งเป็นค่าบ่งบอกถึงการมีลิ่มเลือดในหลอดเลือดดำการถ่ายภาพรังสีหลอดเลือดดำเพื่อตรวจหาลิ่มเลือดที่ขาและเท้านะครับการตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือว่า ซี ที สแกน และเครื่องตรวจวินิจฉัยโรคด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเพื่อตรวจดูเส้นเลือดดำส่วนลึกนะครับ ทีนี้สาเหตุของโรคลิ่มเลือดในหลอดเลือดดำเนี่ยความผิดปกติมีเยอะมากท่านผู้ฟังขออนุญาตเอาเฉพาะบางส่วนก็แล้วกันนะครับเช่นความผิดปกติของอาการแข็งตัวของเลือดตั้งแต่กำเนิดการนอนรักษาตัวในโรงพยาบาลนานเป็นเป็นอัมพาต การบาดเจ็บของขาที่เกี่ยวเนื่องถึงเส้นเลือดดำน้ำหนักตัวมากหรือการมีโรคอ้วน การใช้ยาคุมกำเนิดหรือว่าฮอร์โมนทดแทนการตั้งครรภ์การเป็นมะเร็ง ภาวะหัวใจล้มเหลวนะครับซึ่งยังมีกลุ่มโรคที่มีอาการอักเสบของ ระบบทางเดินอาหารได้แก่โรคโครนและก็โรค Ulcerative Colitis นะครับในกลุ่มโรคมะเร็งหรือว่าการรักษาโรคมะเร็งบางชนิดเนี่ย อาจจะมีการเพิ่มของสารบางอย่างทำให้เลือดเกิดการแข็งตัวเป็นลิ่มเลือดขึ้นมาก็ได้นะครับถ้ามีสภาวะหัวใจล้มเหลวจะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดโรคลิ่มเลือดในหลอดเลือดดำและลิ่มเลือดอุดตันในปอดนะครับเนื่องจากว่าการทำงานของหัวใจ และปอดลดลง การมีภาวะอ้วนหรือว่ามีน้ำหนักตัวมากทำให้ความดันของเส้นเลือดดำในขาและเชิงกรานมีมากขึ้นตามไปด้วยนะครับซึ่งจะเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดลิ่มเลือดขึ้นมาด้วยทันทีนะครับการสูบบุหรี่ ก็มีส่วนเพิ่มให้ เลือดแข็งตัวมากขึ้นนั่นหมายถึงว่าเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคลิ่มเลือดในหลอดเลือดดำด้วยนะครับนอกจากนี้ครับประวัติในครอบครัวก็สำคัญและก็ที่สำคัญกว่านั้น อายุถ้ามากเกินหกสิบปีขึ้นไปเนี่ยจะเพิ่มโอกาสในการเกิดโรคลิ่มเลือดในหลอดเลือดดำแต่ว่าโรคนี้ จริงๆแล้วสามารถเกิดขึ้นได้ กับทุกอายุทุกช่วงทุกวัยนะครับเพียงแต่ว่าถ้าอายุหกสิบปีขึ้นไปเนี่ยความเสี่ยงมันมีโอกาสมากกว่าแค่นั้นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายครับ การนั่งอยู่ในท่าเดินนานๆอย่างเช่นการเดินทางบนเครื่องบินหรือว่าบนรถสามารถที่จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคลิ่มเลือดในหลอดเลือดดำได้นะครับซึ่ง ลิ่มเลือดจะเกิดขึ้นจากบริเวณน่องเมื่อกล้ามเนื้อไม่ได้ขยับติดต่อกันเป็นเวลายาวนานนะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่หยิบยกมาให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับส่วนใครที่มีอาการแบบนี้แล้วก็เรื่องของสิทธิประโยชน์เนี่ยเดี๋ยวยังไงแล้วถ้ามีโอกาสก็จะได้พูดคุยกับ ทันตแพทย์อรรถพร ลิ้มปัญญาเลิศรองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.ในโอกาสต่อไปก็แล้วกันนะครับเอาละครับผมเฉลยคำถามครับวันนี้ ถามท่านผู้ฟังว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.นะครับได้ รายงานความคืบหน้าของการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยถึงมีนบุรีหรือว่าสถานีสุวินทวงศ์นะครับพบว่ามีความคืบหน้า ร้อยละ แปดสิบสองจุดห้าหก อันนี้เป็นคำถามด้วยนะครับเราถามท่านฟังว่าคืบหน้าไปแล้วร้อยละเท่าไหร่คำตอบคือร้อยละ แปดสิบสองจุดห้าหก นะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับ กลับมาบอกกล่าวกันในรายการเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ